อ่าสวัสดีครับพี่ยศครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขอรบกวนเวลานิดนึงนะครับอ่าพี่ยศสะดวกคุยไหมครับ
ได้ครับจากที่ไหนครับผม
ครับผมน้องต้อมอ่าธนาคารไทยพาณิชย์สาขาโรบินสันตรังครับ
ครับว่ายังไงครับน้องต้อมวันนี้มีอะไรให้พี่ช่วยครับผม
ครับ ครับผมวันก่อนที่ผมได้นำเสนอแบบประกันอ่าห่วงใยให้ชดเชยแล้วก็แบบอ่าสะสมทรัพย์แบบมีเงินคืนหกเปอร์เซ็นต์นะครับพี่ยศได้เนี่ยปรึกษาทางครอบครัวยังครับ
อืมตัวที่เป็นมีเงินคืนนี้ก็โอเคแต่ว่าค่าเบี้ยต่อปีมันเยอะไปอะน้องต้อมก็
อ๋อ
ดูดูเป็นตัวชดเชยไว้ก่อนแล้วกันเนาะเป็นยังไงบ้างครับ
อืมคือสะดวกตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะครับ อ่าผมน้องอ่าน้องต้อมนะครับณัฐพลโคกเก่านะครับมีบัตรนายหน้าประกันชีวิตนะครับห้าเก้าศูนย์สามศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหกห้านะครับวันออกบัตรอ่าวันที่ยี่สิบอ่ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับวันหมดอายุก็จะเป็นวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
อ๋อโอเคได้ครับน้องต้อม
ครับ อ่าตามอ่าอ่าตัวนี้อะครับประกันตัวนี้อ่าพี่ยศสะดวกให้ส่งเอกสารทางไหนอะครับ
อืมส่งมาให้พี่ทางไลน์ก่อนก็ได้นะครับต้อม
ที่สะดวกทางไลน์นะครับพี่ยศ
ครับผม
ครับพี่ยศก็เอกสารก็จะประกอบไปด้วยสามชุดนะครับพี่ยศ
ครับ
มีแบบใบคำขอนะครับพี่ยศแล้วก็เอกสารประกอบการขายครับแล้วก็บัตรนายหน้าประกันชีวิตของผมนะครับพี่ยศ
ได้ครับน้องต้อมเดี๋ยวพี่ดูหน่อยนี้ดูดูเอกสารนิดนึงเนาะส่งมาแล้วใช่ไหมโอเค
ได้ครับ ก็ดูก่อนนะครับ
โอเคได้รับครบแล้วครับโอเค
ครับอ่าผมรบกวนให้พี่ยศอ่าทำแบบสอบถามการซื้อประกันหน่อยครับผมพอดีจะได้เช็คนิดหน่อยว่ามีตรงไหนบ้างครับ
ได้ครับ อ่าเดี๋ยวพี่แจ้งน้องต้อมแล้วน้องต้องติ๊กตามที่พี่บอกเลยเนาะ
ได้ครับพี่ยศเดี๋ยวผมติ๊กตามที่พี่ยศบอกเลยครับ
โอเค ได้ครับโอเคเรียบร้อยนะครับข้อมูลตามนั้นเลยเนาะ
ได้ครับพี่ยศก็แบบประกันตัวนี้นะครับผมอยากแนะนำพี่ยศนิดนึงครับก็จะมีอ่าพี่พี่ยศสามารถดูควบคู่ได้นะครับ
ครับผม
สองข้อควรรู้เมื่อซื้อประกันชีวิตนะครับก็ประกันชีวิตไม่ใช่เอ่อการฝากเงินกับธนาคารนะครับ
ครับผม
และ ดูใบนายหน้าประกันอ่าชีวิตของธนาคารนะครับพี่ยศ
ครับผม
ทั้งหมดก็แล้วก็พี่ยศสามารถดูควบคู่กับผมได้เลยนะครับ
ได้ครับเนี่ยพี่เห็นเอกสารแล้วครับน้องต้อม
ครับ ได้ครับแล้วก็จะมีสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้บริโภคนะพี่ยศ
ครับผม
ครับก็จะมีสิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ
อืมอ๋อโอเคด้านล่างนี้เนาะโอเคครับ
ได้ครับอ่าอ่าศึกษาตามนี้ได้เลยนะครับพี่ยศ
ได้ครับน้องต้อมขอบคุณมากนะครับ
ครับแบบประกันตัวนี้นะครับจะเป็นแบบประกันห่วงใยให้ชดเชยนะครับพี่ยศ
ครับ
ก็คือ ยี่สิบห้าทับสิบห้า ก็คืออ่าเราชำระอ่าประกัน อ่าสิบห้า ปีคุ้มครอง ยี่สิบห้า ปีนะครับพี่ยศ
ครับ
อ่าความคุ้มครองก็ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนเงินประกันชีวิตนะครับ
ครับผม
ครับรับประกันโดยบริษัท เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตนะครับ
ครับอันนี้พี่จ่ายค่าเบี้ยปีละเท่าไหร่ครับน้องต้อม
ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทครับพี่ยศแต่ว่าจะประกอบเป็นสองส่วนสองอ่ามีสัญญาหลักแล้วก็สัญญาเพิ่มเติมครับ
อ๋อโอเคครับ
ก็แต่ว่าก่อนอื่นพี่ยศก็คืออ่าการสอบอ่าการขายแบบนี้ก็คือจะเป็นการขายแบบ face to face นะครับพี่ยศเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับพี่ยศ
ได้ครับ ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับอ่าตัวนี้นะครับพี่ยศก็จะแบ่งออกเป็นสองสัญญาหลักนะครับสัญญาหลักก็จะเป็น เจ็ดพันหกร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับพี่ยศ
อ๋อครับครับผม
แล้วก็จะมีส่วนสัญญาเพิ่มเติมตัวนี้จะคุ้มครองอุบัติเหตุก็จะเป็นปีสามพันห้านะครับพี่ยศ
อ๋อครับครับครับ
แล้วก็เราส่งทั้งหมดสิบห้าปีทุกปีมีเงินคืนให้ปีละ หนึ่งพัน บาทครับพี่ยศ
ครับผม
แล้วก็จะมีความคุ้มครอง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ
ครับ
แล้วก็จะมี ตัวนี้เหมาะเลยครับก็คือถ้าสมมุติเราไม่ได้ทำมานะครับพี่ยศก็จะมีค่าชดเชยให้คืนละ สองพัน บาทครับพี่ยศ
ครับผม
อ่า พันหนึ่งพันวันนะครับแล้วก็ ห้อง ไอ ซี ยู ก็จะอยู่ที่ สี่พัน บาทครับพี่ยศ
อ๋อโอเคก็เบิ้ลให้เนาะนะครับ
ครับพี่ยศ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่ยศพี่ยศอ่าสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
ไอ้ตรงนี้พี่ทำปุ๊บพี่ใช้ได้เลยไหมน้องต้อมหรือว่ามีพวกระยะเวลาอะไรบ้างหรือเปล่าครับพอดีคุ้นๆว่า
มีระยะเวลาด้วยครับพี่ยศ
อ๋อเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วเวลาคอยก็คือตัวนี้ครับต้องรอคอยก่อนก็คือเหมือนเราทำแล้วนะครับก็ต้อง รอก่อนว่าทางบริษัทก็จะตรวจ ว่าลูกค้ามีประวัติที่ว่าสมบูรณ์แข็งแรงครับพี่ยศ
อ๋อหมายหมายหมายถึงว่าเขาพิจารณาสุขภาพด้วยอะเนาะ
ครับผม ถูกต้องครับตัวนี้ครับพี่ยศ
โอเคแล้วแล้วต้องรอหลายวันไหมครับพอหลังจากอนุมัติไปแล้วเนี่ยครับพี่เกิดพี่ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลพี่ใช้ได้เลยไหมครับ
ต้องรอก่อนครับพี่ยศ สามสิบวันครับพี่ยศ
อ๋อโอเคได้ครับแสดงว่ามีรอคอยเนาะ
ครับ
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าพี่สนใจจะทำจริงๆนะครับน้องต้อมตัวนี้เนี่ยอ่ามันยุ่งยากไหมครับ
ก็สะดวกมากเลยครับพี่ยศใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับพี่ยศ
อืมเหรอฮะ
ครับผม
โอเค
พี่ยศสะดวกให้เป็นทางช่องทางไหนครับในการที่จะชำระตัวนี้ครับ
อืมมีทางไหนบ้างครับน้องต้อม
เอาก็จะมีแต่ก็คือผ่านแอปแล้วก็ผ่านบัตรเครดิตของ
โอเค
ธนาคาร
ถ้าอย่างนั้นพี่เป็นผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร เอส ซี บี ได้ได้ไหมครับตัวนั้น
ได้
โอเค
ก็ให้ส่ง บาร์โค้ดไปทางอีเมลเหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่ยศ
อ่าส่งทางไลน์ก็ได้ครับ
อ๋อทางไลน์ใช่ไหมครับ
แล้วเดี๋ยวพี่ยิงตัวนี้เลยเนาะ
ได้ วันนี้เลยครับพี่ยศ
โอเคได้ครับ
พี่ยศว่าตัวนี้เป็นแบบที่ว่าพี่ยศโอเคไหมครับนี้
ก็ถือว่าโอเคเนาะเพราะว่าได้หลายอย่างเนาะได้ทั้งเงินออมได้ทั้งชดเชยได้ทั้งอุบัติเหตุแล้วก็
ได้ครับมีปันผลด้วย
ค่าเบี้ยเอ่อค่าเบี้ยก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ
ไม่ได้มากครับพี่ยศ
ครับผม
ครับ
โอเค
พี่ยศอ่ะวันนี้เลยไหมครับให้ผมดูแลเลยไหมครับ
ได้เลยได้เลยครับเดี๋ยวเนี่ยครับเดี๋ยวพี่พี่ทำรายการจ่ายแป๊บนึงเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวได้ครับพี่ยศ
โอเคแล้วสำเนาบัตรประชาชนพี่ต้องเขียนอะไรบ้างหรือเปล่าเอ่ย
ก็ในในตัวสำเนาดีมากเลยครับในตัวสำเนาบัตรประชาชนก็พี่ยศต้องเขียนว่าอ่าขอยินยอมทำประกันชีวิตของไทยพาณิชย์เท่านั้นนะครับแล้วก็รบกวนนิดนึงครับพี่ยศจะมีตัวที่ว่าติ๊กตัวศาสนาครับพี่ยศ
อ๋อ
อ่า
ศาสนาตรงนั้นให้พี่ให้พี่ปิดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นข้อมูลอ่อนไหวของธนาคารครับตอนนี้ครับ
โอเค ได้ครับได้ครับโอเคนะพี่ส่งรายละเอียดไปทางไลน์แล้วเนาะทั้งสอง
รบกวน ครับ
สองรายการเลยเนาะทั้งเอกสารสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สลิปการจ่ายเงินเนาะ
ครับพี่ยศผมขอยกตัวหนึ่งครับในส่วนของประกันตัวนี้ครับพี่ยศคือของผมเคยผมอ่าได้เสนอมาหลายเคสแล้วครับพี่ยศ
ก็ ครับผม
ก็การที่ว่าคือเขาจะกังวลครับว่าทำไปพี่จะนอนไหมจะต้องนอนโรงพยาบาลไหมแต่ก็มีในปีนี้ครับพี่ยศก็ว่าลูกค้าก็ได้เข้าโรงพยาบาลสองครั้งครับพี่ยศ
ครับผมแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ในส่วนของอ่าค่าชดเชยมาสี่พันครับพี่ยศเขาก็ขอบคุณมากเลยครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับแต่ว่าครั้งนั้นเขาได้ปวดท้องครับแล้วก็เขาได้ไปนอนโรงพยาบาล
อ๋อ
ได้เป็นค่าเสียเวลาเพิ่มขึ้นมาครับพี่ยศ
อ๋อถือว่าก็ดีมากๆเลยเนาะถ้าพูดถึงเนาะ
ใช่
แสดงว่าถ้าพี่ถ้าพี่นอนโรงพยาบาลสองคืนพี่ก็ได้สี่พันเหมือนกันเนาะตัวนี้
ใช่ครับพี่ อ่าต้องครับพี่ยศตัวนี้อ่าสะดวกมากครับใช้ใบรับรองแพทย์แล้วก็อ่าอ่าสมุดบัญชีครับพี่ยศ
อ๋อโอเค อ๋อโอเคได้ครับ
ครับพี่ยศโอเคใช่ไหมครับตัวนี้มีตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้วครับแล้วเดี๋ยวยังไงพวกใบสมัครพี่จะต้องทำยังไงบ้างครับน้องต้อม
อ่าก็คือตัวนี้นะครับพี่ยศอ่าสามารถอ่าสแกนแล้วใช่ไหมครับก็อ่าตรงจ่ายค่าเบี้ยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับสำเนาบัตรประชาชนกับอ่าสลิปจ่ายเงินพี่ส่งไปให้ต้อมแล้วครับเมื่อสักครู่
ก็ ได้ครับพี่ยศก็เดี๋ยวตัวนี้ผมก็จะอ่าเหมือนที่พี่ยศบอกก็จะกรอกตามที่ยศบอกนะครับ
โอเคได้ครับนั้นนั้นเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวกรอกรายละเอียดตามที่พี่แจ้งได้เลยนะครับ
ก็จะ ตัดอีกที ได้ครับแล้วก็
โอเค
ครับพี่ยศก็หลังจากกรมธรรม์อนุมัตินะครับเอ่อผมฝากพี่ยศนิดนึงครับ ก็จะมีอ่าเจ้าหน้าที่โทรติดตาม welcome call ครับพี่ยศ
ครับผม
ครับก็จะมีอ่าทั้งหมดห้าข้อนะพี่ยศนะผมทวนอีกครั้งนะครับ
ครับผม
ครับก็คือข้อที่หนึ่งครับพนักงานได้ได้แจ้งชื่ออ่านามสกุลแล้วก็แสดงใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิตนะครับก่อนนำเสนอขายนะครับพี่ยศ
ครับผม
แล้วก็พี่ยศทราบนะครับว่าประกันชีวิตไม่ใช่การฝากเงินกับธนาคารนะครับแล้วก็
อ๋อ ทราบครับ
ครับครับแล้วก็อธิบายได้เห็นความแตกต่างถูกต้องนะครับ
ครับผม
แล้วก็อ่าพี่ยศทราบนะครับการทำประกันชีวิตไม่มีผลต่อการอนุมัติอ่าสินเชื่อของธนาคารแต่อย่างใดนะครับ
ครับผม
และพี่ยศทำประกันด้วยความสมัครใจนะครับพี่ยศ
ครับ
ไม่ ได้รับผลประโยชน์ความคุ้มครอง อ่าถูกต้องตามความเหมาะสมของประกันตัวนี้นะครับพี่ยศ
ครับผม
แล้วก็จะมีข้อนี้ครับพี่ยศอ่าในฟรีลุกครับพี่ยศ
อ๋อฟรีลุกมันคือยังไงครับน้องต้อม
อ่าเหมือน ครับเหมือนพี่ยศได้รับกรมธรรม์แล้วพี่ยศเกิดมา ไม่โอเคหรือว่ายังไงพี่ยศสามารถอ่า อ่ายกเลิกได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างใดครับอ่าตั้งแต่ได้รับเล่มกรมธรรม์ถึงอ่าประมาณสิบห้าวันนะครับพี่ยศ
อ๋อโอเค อ๋อโอเคภายในสิบห้าวันเนาะพี่ต้องถ้าเกิดว่าพี่เกิดเปลี่ยนใจพี่ต้องรีบไปติดต่อใช่ไหมครับ
ได้เลยครับพี่ยศ
โอเคครับผม
ครับผมอ่าพี่ยศโอเคใช่ไหมครับตอนนี้
ก็โอเคครับแล้ว แล้วแล้วคำถามนี่คือครบแล้วใช่ไหมครับ
อ่า อ่าครบแล้วครับพี่ยศ ก็มีอ่าใช่ครับพี่ยศ อ่าก็จะมี อ่า ทั้งหมดหกหกข้อห้าข้อนะครับพี่ยศ
อืมโอเค แล้ว อันนี้พี่รอนานไหมครับหลายวันไหมครับกว่าจะทราบผล
อ่าทราบผลใช่ไหมครับก็ เดี๋ยวถ้าเกิดผมสแกนส่งบริษัทครับพี่ยศก็จะทราบไปในสามถึงห้าวันครับ
อืมโอเคก็ไม่นานเนาะ
ครับ
โอเคเรียบร้อยเนาะวันนี้เนาะ
ครับพี่ยศสะดวกอ่าก็คือตกลงทำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับอ่าช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับพี่ยศอยากให้พี่ยศดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่พี่ยศเอาไว้วางใจธนาคารไทยพาณิชย์และก็บริษัท เอฟ ดับเบิลยู ดี นะครับพี่ยศ
ได้ครับขอบคุณมากครับน้อง
หวังว่าครับหวังว่าโอกาสหน้าผมได้รับใช้อ่าหรือว่าดูแลคนในบุคคลในครอบครัวของพี่ยศอีกเพิ่มเติมนะพี่ยศนะ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับน้องต้อม
พี่ยศขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ